เปาระวังระวัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาตรวจงานเร็ว ดึง ดึง ดึงบ่ขึ้นพ่อก็ดึงบ่ขึ้นนี่พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 เฮ้ย
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ
เอ้ย
เอา
เอ้ย
เอา
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
มาตดใจกันนี่
มีความอยากช่วยนะคะ
เอ้ย
ขุดหลุม
หลุม สิได้ย่ำนั่น
ช่วยเออชช่วยอะไรก็ไม่รู้นะ ช่วยกวน
ย่ำนั่นสิได้อยู่อยู่ไก่แม่แม่ เอฟ ซี
อืม
แม่นจังบ่ได้เรียนหนีไปทางพุ่น มักเรียน
ผมช่วยครับ ผมช่วย ผมช่วย เอา
โอ้ไปสั่งหนึ่งสองสั่ง
เอาเสียมมาพ่อเปาพ่อเปาเอาเสียมมา
เฮ้ย
<laughs> อยากช่วยนะ มีความอยากช่วย
โอ้ย นี่คน นี่ พอดี เดี๋ยวบอกว่าเลยนะ
เปาระวังระวัง
เฮ้ย นี่ ไอ้นี่ไง
คนอาหารเพื่อน เออเออ อันนี้พ่อปอทำอะไร
ขุดหลุม
ขุดหลุมขุดหลุม
เวลานี่อยู่ใกล้ๆ เอาไว้ที่ผูกผูกโซ่ผูกมิ่ง
อ๋อไว้ผูกมิ่งนะคะ ผูกมิ่งอยู่
ที่เดี๋ยวไม่อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เวลาไลฟ์นะคะ
รู้สมบ่ สร้างเห็นตกมันดีอยู่
<laughs> ไหนพ่อให้ผมเช็คกัน ให้ผมเช็คกันนี่ ตรวจงานก่อนครับ ตรวจงานก่อนครับ ผ่านไหมผ่านไหมมิ่งบอก
รู้สมบ่ ตีสามบาทอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกวน
อ่ะโกยโกยโกยดินช่วยพ่อเปาแล้ว
ดึงไว้ขึ้นมาดึง
อ่ะเช็คเช็คมั้งแล้ว
ดึง
เช็คแล้ว ตรวจงานตรวจงานแล้วดึง
ดึง
ดึง
โอ้แอนซับ
ผ่านไหมตรวจงานแล้วผ่านไหมครับ
เฮ้ย
เอามาเอามาเสียมผมสีซอยผมสีซอย
ดึงไว้ ดึง
เอาตรวจงานเร็วดึง ดึง ดึงบ่ขึ้นพ่อ ก็ดึงบ่ขึ้นนี่พ่อ ผ่านไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยดูดูดูท่าดูท่าอุ้ยอุ้ย
หนักหนักดึงมันขึ้นดึงมันขึ้น
อุ้ย อุ้ย <laughs> ขาหลังใส่เลยนี่ นี่นี่ นี่ <laughs> นี่ มิ่งรถไอติมมาแล้วลูก ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ ไปไหนละ อ้อนขอกินนมแม่เหรอฮะ
โอ้หอน
แม่ครับผมขอกินนมหน่อยครับ
เนี่ย
<laughs>
เนี่ย ดึงไหม ดึง เดี๋ยวจะมาผูกมันมันสิอยู่วะเด้ เสียนี่ได้ปะ รับน้ำหนักได้ปะอะไรเงี้ยเหรอ
ดูดูดู
เดี๋ยวอันนี้เอาไปหารอกันเดี๋ยวเรียนหนี
อืมดูท่ายืนนะคะโอ้โหเท่มากเลย ไม่คันหูไม่รู้เป็นอะไร <laughs> คันหูครับคันหู แม่ไม่บิดบิดเองเลยครับหูนี่ แม่นบ่ หืม ระวังนะไก่นะ ไก่ระวังนะไก่นะ ไม่ช่วยนะไก่นะ
เดี๋ยวไปกวนสั่งหน่อยโอเค
โอ้ ลูกพับลูกพับครับลูกพับขอบคุณ แม่ เอฟ ซี นะคะแม่แม่ใจดีนะคะ ส่งลูกพับมาให้ผมกิน จระเข้ฟาดหางอะ อันนี้ช้างฟาดหางนะคะ
โอ้
แล้วแน่พะ
เดี๋ยว
ผมอยากปวนแล้ว ผมอยากปวนแล้วหนึ่งว่า
ไหวไหมคุณ
มาลองมาลองทดสอบเร็ว
มาก่อนมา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 
ไปอย่างเดียวเลย ไปอย่างเดียวเลยไปเราจะไปอย่างเดียวเลยค่ะ
ไปพุ่น เฮ้ย ทดสอบก่อน
<laughs> ขนาดมีลูกพับอยู่ตรงนี้นะนี่
มามามา บัทันหูบัทันเห็น
ยังไม่เห็น
มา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 
ไม่ได้กินเหรอมิ่ง เดี๋ยวผมขอกินน้ำแม่กันครับ ผมอ้อนแม่ก่อนครับ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่า
ทีนี้ก็กล่าวว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ